ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคน ข้าวก็สวยแล้วเนาะ ข้าวก็สวย ตามทุ่งไร่ทุ่งนางาม ไปดูเลย อ่ะ ต้นตะขบนี่ออกแล้วนะ อุ้ย ผักแว่น เต็มทุ่งนา ผักแว่น เออ อืม ทางนี้ทางมาแต่บ้านกวนบุญเด้อเนี่ย ทางนี้ที่รถแล่นมาน่ะ ที่รถแล่นมาแล่นมาจากทางบ้านกวนบุญ ซูมให้เบิ่ง บรรยากาศตามทุ่งนาหลวงของเรานะคะ ยามเย็นๆ ตกถึงตอนเย็นนะคะ เถียงนา เถียงนาคุณปู่ ข้าวไม่ตึงน้ำใช่ โอ้ หญ้าหลายเนาะ หญ้าเยอะ อันนี้นานี่เขาหยอด นานี่หยอด นาหยอด อ่า หญ้าเยอะไม่ดีค่ะ ต้องให้หญ้าน้อยๆ อืม เดินไปนู่นบ่ได้ดอก มันไกล ก็เลยไม่เดินค่ะ ดูตามภูเขาลำนำไพรดีกว่าเนาะพี่น้อง บรรยากาศสดชื่นยามแลง หลังจากคนอยู่ในเมืองหลวงมากมาย ก็มาสูดดมอากาศบริสุทธิ์ ณ บ้านกกอกเด้อ ภู ภูเหล็กไฟของเรา ภูแห่งตำนาน นี่ นี่นะ ภูแห่งตำนาน สี่ปีที่ผ่านมานะคะ พี่น้อง ดูเอาทรงมัน ทรงอย่างแบน เจ็ดอย่างบอย ข้าวส่วนมาก อืม เขาจะหยอดค่ะ แต่ของคุณยายไม่หยอดค่ะ เพราะว่าไม่หยอดก็ไม่พอกินอยู่แล้ว อืม ถ้าหยอดยิ่งไม่พอ เพราะหญ้ามันรก หญ้ารกไม่ได้เด้อ หญ้ารกยิ่งไม่ได้ค่ะ อืม ตะวันวะ เหมือนฝนจะตกเนาะ อืม เดินไปนี่ก็ไกลมากนะคะ เดินตามคันนา น้ำแห้ง อันนี้หญ้าก็เขาก็ถอนมาครึ่งหนึ่งแล้วนะมา ครึ่งหนึ่งก็ยังไม่ได้ถอน บอกให้จังใด รู้จักค่ะ เขาก็มาถอนหญ้า ภูผาแอกอันนี้ นี่ภูผาแอกอะ ไปถึงโน่น นี่ ตะวัน ตะวันสาดส่องแสง สีทอง กบร้องระงม ไปทั่วพื้นป่า นี่ข้าวเขาหยอดค่ะ ขี้เกียจเดินไปนู่นมันไกลเนาะ โอ้ ถ้ามันใกล้ก็จะเดินไปอยู่ดอก โอ้ เราเดินไปดูก่อน ว่ามันงามไหม นั่นอีปูนะ อีปู นายายข้างบนก็มีนี่หอยค่ะ อุ้ย หญ้าเหือกควายนี่ต้องเอาออกแล้วมันแผ่ดูนะ ไม่ได้เลยอยู่ในข้าว สวยงามไหมคะ เอฟ ซี บรรยากาศ สุดยอด ไม่ไปหรอก ไปเหล่าฮุก เขามาตัดคันแทนา ถ้าเขาตัดก็จะไปอยู่ อันนี้เขาบ่ได้ตัดเนาะ อืม ผู้ฮอดผู้ อานานนา อานานงามแท้ข้าวเขาเนาะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเนี่ย โห มีทุ่งนา มีข้าวเขียวขจี ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว อันนี้หญ้าไม่ค่อยมี เพราะว่าน้ำเขาตึงใส่แล้ว ไม่ต้องถอน อืม นาค่ะ นาเขาอยู่ตรงไหน แค่นี้บ่ มานี่บ่ บรรยากาศสุดจะ บรรยากาศสุดจะทรมาน ทรมานอะไร ทรมานความรู้สึกเย็นสบาย คนที่อยู่ในเมืองหลวงไม่มีโอกาสนะคะ คนที่อยู่อีสานมีโอกาสค่ะ นะคะ อยู่ในป่าปูนนะ มันไม่อยู่ในแบบธรรมชาติเหมือนบ้านเรา หอมกลิ่นต้นข้าว หอมกลิ่นโคลนและสาบควายเด้ เรื่องจริง อืม อีหลี ใครๆก็อยากอยู่ท้องทุ่งนาเนาะ มันเป็นบรร มันเป็นบรรยากาศที่ดีที่สุดค่ะ อันนี้ทางไปบ้านกกอกนะคะ นี่ทางว่า ทุ่งนาคอยสุดแสงหูแสงตาเลย กว้างมากค่ะ เอฟ ซี กว้างมากค่ะ กว้างอีหลีค่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ ฮอด โอ้ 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 ไกลมากเลยค่ะ เอฟ ซี อีหลี สุดยอดอลังการ โชคดีแล้วที่เราได้เกิดมาเป็นชาวนา โอเคค่ะ ยายขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามคุณยายด้วยค่ะ ฝากคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย Thank you.